สวัสดีครับ ชื่อสุกิจสมรัตน์ครับ ชื่อเล่นชื่อพีมครับผม
น้องจบจากโรงเรียนอะไรคะ
จบจากอัสสัมชัญสมุทรปราการครับ
สอบติดคณะอะไรมหาลัยอะไรคะ
สอบติดคณะเภสัชศาสตร์ครับ มหาวิทยาลัยรังสิตครับ
ความรู้สึกหลังสอบติดเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกแบบว่าก็โล่งนะครับที่ได้คณะที่ตัวเองชอบสักทีหนึ่ง
เพราะอะไรเราถึงเลือกเรียนที่มอรังสิตคะ
มอรังสิตก็เป็นมหาลัยที่ดังนะครับ แล้วก็มีคนจบไปทำงานแบบว่าในหลากหลายรูปแบบนะครับผม ก็เลยแบบว่ามีความสนใจที่จะเข้าครับ
ที่มาเรียนวันนี้ได้รับอะไรบ้างคะ
ผมก็ลงเป็นคอร์สเป็นความถนัดกับสัมภาษณ์นะครับฝึกพูดสัมภาษณ์นะครับว่าให้พูดให้ flow ขึ้น รู้ว่าแนวครับว่ากรรมการครับอาจจะถามเราในรูปแบบไหนบ้าง แล้วก็ได้ฝึกการปฏิบัตินะครับ เรื่องการตวงการชั่งวัดอะไรประมาณนี้ครับผม
แล้วเราประทับใจอะไรบ้างไหมคะวันนี้
ตั้งแต่ที่เดินเข้ามาก็เจอเพื่อนเยอะก็คือมีคนติดทันตะ มีคนติดเภสัชเหมือนกับผมก็มีครับ ทุกคนนะครับคือ friendly ครับ คุณครูก็น่ารักครับผม
แล้วเราอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่มาเรียนที่นี่บ้างคะ
ก็มาเรียนกันเยอะนะครับ ก็คุณครูน่ารัก ทุกคนน่ารัก friendly มากๆครับผม พี่ๆทุกคนแบบงานซ้ำนี่คือดีที่สุดนะครับ
ฝากน้องให้กำลังใจคนที่ยังสอบไม่ติดด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าสู้ๆครับผม ยังมีปีหน้ายังมีโอกาสครับ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ครับ